วันนี้นะคะจะมาบอกวิธีการล้างทำความสะอาดแผลนะคะ
Beproud How to.
สวัสดีค่ะ น้องแนนนะคะจาก Beproud Clinic นะคะ เป็นผู้ช่วยแพทย์ประจำ Beproud ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้ใช้ cotton bud ชุบน้ำเกลือนะคะ เช็ดทำความสะอาดแผลอย่าให้มีพวกคราบเลือดหรือว่าคราบน้ำเกลือติดบริเวณแผลนะคะ วิธีที่2นะคะ ใช้ cotton bud ชุบเบตาดีนนะคะ ทาบริเวณแผลทิ้งไว้1นาทีนะคะ พอครบเวลา1นาทีแล้วเราใช้ cotton bud ชุบน้ำเกลืออีกครั้งนะคะ เช็ดเบตาดีนออกนะคะ อย่าให้มีพวกคราบเบตาดีนติดบริเวณแผลนะคะ เวลาทำความสะอาดแผลครั้งต่อไป มันจะติดเป็นคราบและเอาออกยากนะคะ หลังจากเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราอย่าปล่อยให้ปากเปียกน้ำนะคะ ต้องซับแห้งด้วยก๊อซเสมอนะคะ ซับจนแห้งเลย ต่อไปนะคะเป็นยาที่ทางคลินิกให้ไปนะคะ ก็จะมีทั้งหมด3ตัวยานะคะ ตัวยาแรกนะคะจะเป็นตัวยาแก้ปวด สามารถทานได้เมื่อมีอาการปวดได้เลยนะคะ ทานครั้งละ 1-2 เม็ดนะคะ 4-6 ชั่วโมงทาน 1 ครั้งนะคะ ถ้าไม่ปวดก็ไม่ต้องทานก็ได้นะคะ ตัวยาที่2นะคะจะเป็นตัวยาฆ่าเชื้อ สามารถทานครั้ง 1 เม็ด 3 ครั้งหลังอาหารนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ ทานได้จนหมดเลยค่ะ ตัวยาที่3นะคะจะเป็นตัวยาลดบวมนะคะ ทานเหมือนกันเลย ทานครั้งละ 1 เม็ด 3 ครั้งหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ ทานจนหมดเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือความห่วงใยจาก Beproud Clinic นะคะ อยากให้ทุกคนมีปากสวยๆ อย่าลืมดูแลทำความสะอาดแผลนะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่อง YouTube Beproud Clinic เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะคะ